ครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมน้าบอยลูกอีสานครับ คลิปนี้นะครับพาพี่น้องครับมาหาเลาะซีดเบ็ดนะครับ มาเจอช็อตเด็ดครับพี่น้องมากับน้าจอยครับ เจอช็อตเด็ดครับ น้ำไหลครับ ปลาขาวครับปลาขาวเดี๋ยวเราจะมาเอาปลาขาวครับนี่ ซีดเบ็ดบ่ได้ครับเดี๋ยวมาเอาปลาขาว เอาจ้ะเส้น เฮ็ดจังไง ดีนะเอาถุงมานำ อย่าสั่นอย่าสั่นโอ้ย
จับถุงจับถุง จับปาก
คนละถุงคนละปาก ปลาขาวครับ ไปเบิ้งครับไปเบิ้ง ไปแล้วถุงนี้มัน มาปอปลานะครับ ปลาขาวนะครับเขาจะใส่วิธีดักเอาแบบนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวไล่เอาครับ ไล่เอา โอ้ยพูดอะโดด
นี่
โดดโดดโดด โดดโดดโอ้
นี่มาไล่นี่
โดด โดดโดด เต็มแล้วบ่
อีกได้อีก พอแล้วบ่พอแล้วบ่ ไล่ไปมันกำลังยิงไม่ไหล
โอ้
พอละ
เอาขึ้นมึง โอ้โห โอ้ ปลาหนุนลวด โอ้
เห็นไหม
ลงบ่ละจาน
ผมจริงเลยดิ
โอ้เต้นกับปันนั่น
ไม่ยังไงนี่นะ
มันเต้นมันเต้นโอ้มันเต้นเอาขึ้นแม่มันสิออกก่อน ว้า
เอาถุงมาใส่เอาถุงมาใส่
เต็มเลย ขึ้นมาเอาขึ้นมา
มึง
ปาด พ่อเลยมึงครับพี่น้องโอ้
นี่นะมันตีเลย
ดูขึ้นมาพี่ โอ้โห บนมีแต่ย่านคนเลย
เสียน้ำมือคน
เอ้า ไง ไล่ไล่ไล่
อย่างมันมีเลยเถอะ
ตื่น มีอยู่บ่ไหล เอาละไปเดี๋ยวหมก นี่ครับพี่น้อง โอ้มาซีเบ็ดเจอเช็คพอตครับ โอ้ย พี่น้องโอ้มาซีเบ็ดครับเด็กปลาขาว <laughs> โอเคครับหาอยู่หากินครับพี่น้อง ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ หมานๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ หมานๆครับพี่น้องหมานๆ